สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เรามาดูการใส่ตู้แอร์ค่ะ ตู้แอร์รถสิบล้อค่ะ ตู้คอยเย็นนะคะ ของรถสิบล้อนะคะ นี่ค่ะ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ แอร์รถสิบล้อค่ะ
ตัวนี้จะเป็น speed มัน
นะคะ เป็น speed มันที่มือช่าง เห็นไหมคะ
ตัวนี้ก็จะต่อเข้าพัดลม
แล้วก็สายแดงๆอะค่ะ ต่อเข้าพัดลม ตู้แอร์กับพัดลมจะอยู่ด้วยกันเลยนะคะ อยู่ข้างใน มีคลิปตอนประกอบด้วยนะคะ ไปหาดูได้ค่ะในช่อง เมียช่างพาทำ Channel ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องทำคลิปดีๆ ผลิตผลงานดีๆ เรื่อยๆค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เราจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะใส่ลักษณะนี้ เห็นไหมคะ มองไม่เห็นค่ะ จะอยู่ประมาณนั้นแหละ แล้วเราก็ยึดกับตัวรถเลยค่ะ ยึดกับที่เดิมค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ค่ะ นี่ค่ะ ของรถสิบล้อ เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปจนกดจนจบนะคะ